สวัสดีครับผม พบพ้อกับลูกจ้างอิสระอีกคือเก่าเหมือนเดิม มาหาเห็ดอีกคือเก่าหรอครับมื้อนี้ครับเห็ดดอกแรกของเฮาเป็นเห็ดระโงกเหลืองครับมื้อนี้ มื้อนี้ก็ยังพาพี่น้องมาอยู่โคกสะพานหินหม่องเก่าหรอครับ เห็ดเพิงไข่ครับ มาเบิ่งเฮาปกไว้ดอกหนึ่งครับหรือว่าไข่หนึ่งมื้อวานน่ะปกเป็นไข่เบิ่งสิเป็นจังไดนะ ที่เฮาเก็บเอาอยู่นี่ตอนเปิดคลิปมื้อวานนี่ครับ เนี่ยเฮาเก็บเอาอยู่เนี่ย เดี๋ยวมันมีอยู่ดอกหนึ่งหรือว่าไข่หนึ่งที่เฮา จงไว้นี่เนาะมาลุ้นน้ำกันครับนี่ใบไม้ยังอยู่คือเก่าอยู่ มีอยู่ครับ อืม อืม ไข่ละโงกอีกสองไข่ครับ โอ้โหเห็ดผึ่ง เห็ดผึ่งไข่ครับหรือว่าเห็ดผึ่งไฟนะครับดอกอ้วนเลย นี่อีกดอกหนึ่ง อันน้อยๆนี่ปลูกไว้ครับ เบื้องขากับดอก แซ่บครับเห็ดผึ่งอันเนี้ย
อันนี้มันบ่ขึ้นมาดอก เพราะว่าเขาเ
อืม ขอขอขอ บ่ฮู้ว่ากินอยู่เนาะ <laughs> บ่เห็น ระโงกขาวอีกครับ บานหนึ่งครับ เพิ่งนายูครับ
เดินตะเลิดไปดู เดินตะเลิดไปดูหมองแหล่ๆดินเหนียวผมมองผ่านออกน้ำดู อีกดอกหนึ่ง รอดตายเลย รุดมือครับ
ระโงกบานนี่ครับ
ถึงขาไล่ครับพี่ อยู่กันเป็นป่าเลย
โอ้ยมดตอดอุ้ย นี่มดอ่ะเนี่ยตอด เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหมดกัดตอดมือวางหันครับ พ่ออีกจุ่มหนึ่งบักง่ายเลยครับ เผิงน้ำอ้อยครับ
เห็ดอะไรให้ลงอกดิ คือขึ้นมาดูที่ตรงนี้นี่ อันนี้ นี่ขึ้นไปงอดเลยที่ขึ้นไปมันจะดูตะไคร้หัว
เห็ดนาขาวครับ อืม นี่เอาบ่ได้ครับนี่มันมันขึ้นล้าแล้ว ละโงกบานนี่ครับโอ้โหมื้อนี้พ่อแต่ละโงกบานแล้วครับ แต่บานกับบานงามอยู่ครับ เห็ดก่อเข่าครับ กินแซ่บด้วยครับเห็ดอันนี้ อืม อีกดอกนึง ก่อเข่าอีกครับ ดอกกำลังงามๆครับ อืม อืมเฒ่าแล้ว อืม อืม เห็ดถ่านครับเนี่ย กำลังสิเริ่มออก อืมเห็ดถ่านนี่ครับโอ้ยมันคืออยู่หกแต่ละ ดอกนี้มันได้บ่ล่ะเนี่ยโอ้ยไปบ้านเก่าแล้ว ละโงกเหลือง ระโงกอีกครับ มาเบิ่งผลงานการหาเห็ดของเฮาสำหรับมื้อนี้ครับ นี่แหละครับมื้อเนี่ยหมานบ่หลายครับ เป็นเห็ดละโงกคือเก่าล่ะครับมื้อเนี่ยแต่ว่าเป็นเห็ดละโงกอยากบานหลายแล้วครับส่วนหลายมื้อนี้บานบานกับจูมนี่ท่อๆกันเลยครับเพราะว่าเห็ดมื้อนี้เฮากับเป็นมื้อที่สี่แล้วถ้าจำบ่ผิดเนาะครับเนาะเฮาเก็บมาโคกนี่นะโคกสะพานหินเนี่ยนะครับความหมานกับเป็นละโงกเหลืองแน่ละโงกขาวครับดอกจุ่มๆกับพอมีเห็นอยู่ดอกข้างมีบ่หลายครับซ้ำนี่แหละครับเอาเบิ้งของบ่าวครับบ่าวหมานอย่างบ่าวมื้อเนี่ย
กะหมานกะเป็นเห็ดละโงกคือกันครับเห็ดละโงกส่วนมากเลยล่ะครับพี่น้องกะกะเป็นตูมเป็นบานกันล่ะครับเห็ดกะเบิ่งทรงแล้วน่าสิถอยล่ะพี่น้องเพราะว่าฐานเนี่ยครับถ้าสังเกตง่ายๆเลยฐานเห็ดเนี่ยสิแหลมเนาะพี่น้องเนาะถ้าเห็ดออกใหม่ๆเนี่ยฐานเขาสิเสมอจังซี่เบิ่งเวลาเขาปัดขาเห็ดก็ได้ครับเนี่ยถ้าถ้าเขาปาดปึ๊ดแบบนี้นี่คือเห็ดออกใหม่ครับเห็ดสิหมดนี่นี่เป็นจังซี่ครับแหลม
แสดง แสดงว่าสิไว้แล้ว
แม่นครับเห็ดสิไว้แล้ว
เมิดเมิดชุดเมิดชุดนี้ต่อไป
ครับสิหมดชุด
เอาเป็นว่าบ่แน่เนาะครับเนาะเพราะว่ามืออื่นนี่อาจจะได้แยกกันอีกละครับมืออื่นเนี่ยมืออื่นเบาจักสิไปบ่ไปก็บ่ฮู้หรอกครับแต่ว่าผมสิไปเลาะโคกพุ่นละเขาบางเหยฟังทั้งพุ่นละครับทั้งศิลาทองทั้งนั้นล่ะพุ่นละให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งน้ำกันเนาะครับเนาะว่าสิมีเห็ดให้เฮาเก็บบ่ก็ถือว่าเป็นการอัปเดตโคกน้ำเนาะครับเนาะถ้าบ่าวเราสิมาบ่มาจังใดก็จังติดตามไปน้ำเราล่ะครับผมก็บ่ฮู้คือกันให้เราพักแน่ก็ยังดีเนาะครับเนาะ
เอาอั่นเพิ่นสิบ่ถามหาบ่าวบอยติ
โอ้บ่าวบอย <laughs> บ่าวบอยลงบ้านแต่เช้าบ่ครับเห็ดมันได้บ่หลายมันมีบานบ่าวบอยเราบ่มักบานเรามักแต่จุ่มๆเรามักจุ่มๆใหญ่ๆครับบ่าวบอยเราก็เลยกลับบ้านไปก่อนก็เหลือแต่เฮาสองคนนี่แหละครับลุยกันอยู่เนี่ยนี่ก็หัวก็เจ็ดโมงนึงนะครับเนี่ยบ่ทันได้สวยดอกมันบ่มีเห็ดให้เก็บแล้วพี่น้องเขาสิถามว่าเป็นหยังคือบ่เลาะให้มันหมดเลาะหมดทุกโคกหรอครับหมดทุกหม่องแล้ว
หมดบ่งไป
หมดหม่องสิไปแล้วครับก็เลยได้ซ้ำที่เห็นนี่แหละเนาะครับเนาะเอาเป็นว่าตามนั้นล่ะเนาะครับเนาะจังใดก็ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ที่คอยเป็นกำลังใจให้ตลอดมาและตลอดไปครับผมสุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้องโชคดีบุญรักษาพระคุ้มครองพ้อกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มื้ออื่นรุ่นใหม่ <laughs>